อะหยังบ้า ซอยติ้งเจ๊าเจ๊า ทำไมยังเหลือมองอี้
หด จิ๊นหด
มันหดตี้ไหน อาหารคิงกิ๋นน่ะ เปิ้นเอาใส่แก๋ง
ก็ซอยนี่เหรอ ผมซอย มันหดนะ
แล้วมันมีไหน
ก็เนี่ย
เต็ม ค่ำหัวค่ำละ เอาจิ๊นไปย่างแหละ
อะหยังก็ไอ้เสมนะ เฮียมาใจ๊มันพ่อว่านอน
อันนั้นก็มัวนอนก็เล่นโทรศัพท์อยู่หั้นน่ะ จ้วยก็บ่จ้วย
เอาจิ๊นย่างเลยอะ
เออ เอาจิ๊นไปย่างแหละ
ย่างหมดเลยเนาะ
เออ
โอเค จัดไป จิ๊นควาย มาเลยครับ ตามคำเรียกร้อง ต่อไปก็จะเป็นการย่างจิ๊นควาย ถ้าบ่ย่างมันจะบ่ลำนะครับ ขอย่างเลยครับ จึ๊บ
เนาะ มา มากระจายซอย มืดค่ำละ
มาแล้ว วางมาแล้ว
เอา ซอย ไปเลย
หอม
มืดค่ำละ
เหมาะเลย บ่ใส่ก็ตึงลำเนี่ย กิ๋นบ่ได้ก็ลำ จิ้มผ่อนี่เหมาะขนาด เหมาะ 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 เหมาะ
A few moments later.
อะหยังบ้า ซอยติ้งเจ๊าเจ๊า ทำไมยังเหลือมองอี้
มันหด จิ๊นหด
มันหดตี้ไหน อาหารคิงกิ๋นน่ะ เปิ้นเอาใส่แก๋ง
ก็ซอยนี่เหรอ ผมซอย มันหดนะ
แล้วมันมีไหน
ก็เนี่ย ก็มีเนี่ย มีเต้าเก่านะผม
เต้าเก่าห้าหยัง เปิ้นเอาใส่แก๋ง แต่กี้เอามานั่งกิ๋นเนี่ย
ผมกิ๋นตี้ไหน ผมไม่ได้กิ๋นหรอ
ก็ห้ากิ๋นกิ๋นตะเกีย
ผมกิ๋นตะกี้
เนี่ย ยังเคี้ยวเนี่ย
ไม่มี มี นี่ตั้งแต่เจ๊าแล้ว ผมอมไว้นี่
กิ๋นมามาโอ้ ไอ้เสม
เขี้ยวผมได้ดี ผมอมไว้ตั้งแต่เจ๊าเนี่ย
จิ๊นเป๋นหกเจ็ดตี๋น ยังมีตี้ ทิ้งเกินไปละ เปิ้นเอาใส่แก๋งเนี่ย
ปอ ปอ มา ใส่ มาเอากั๋นเลย บันเทิงกั๋นเลย ปอ ใส่หม้อมันสาบก็เอาก่ะ มันหด ตั๋วซื้อมา มันโต้ษเปิ้นได้ไง
ไม่ไปหดตี้ไหน มันมีไหนหมด
มีนี่แหละ มีละ
โอ้ย เปิ้นซื้อจิ๊นมาใส่แก๋ง ทิ้งเอาไปกิ๋นมาก
ผมไม่ได้กิ๋น ผมอมตั้งแต่เจ๊าตีนเดียว
เอ๊ะ ตั้งแต่ อย่างห้างยิงเจียวอยู่
มันมี มี มี เจื้อผมกะมาไว้ปะ กระจายไว้เว้ย
แกะใส่ก่อนละ
อ่ะ น้ำมัน น้ำมันมา
คุณเป๋นลูกมือผมอย่างเดียว
อ้าว
เจ๊ะ มา
ก็คิงยังมาใส่แหมน้อย
อ้าว
คุณเป๋นลูกมือผมบ่ใจ้
ก็มันน้อยแล้วไป
อ๋อ โอเค เจ๊ะ
ต๋ามแต่โป้อยู่เรื่อง
มา
อ่ะ ครกมา ครกมา
น้ำพริกมา ใส่ เจ๊ะ ใส่เลย เจ๊ะ เจ๊ะ ใส่เลย เจ๊ะ ใส่แหม ใส่
ใส่แหม เจ๊ะ แล้วจะใส่อะหยังอะ
เออ ใส่แหม
เอาน้ำล้างครกมา ใส่
เครื่องแกงเสร็จ ใส่น้ำล้างครกก่อน
จิ๊นมา
เอาจิ๊นลงมา จิ๊นลงไปพันเลยนะครับ จิ๊นควายนะครับ จิ๊นควายย่าง ดู
โอ้โห
มา คั่วมา กำไว้ กำไว้รอ กำไว้ก่อน
ก็กิ๋นแต่ข้อโป้อะหยัง
เอ้า
ข้อห้ามล้ำเหลือ
เออ
เอา ใส่
เดี๋ยว
กำไว้รอ เดี๋ยวผมจะบอกว่า อะหยังต้องใส่ก่อน อันไหนตี้มันสุกยาก อันไหนตี้มันสุกจ๊า เฮาก็ต้องเอาลงก่อน เอาลงผัดกับจิ๊นควาย ลุงชัยอยู่เฉยๆ อันนี้ก็จะเป๋นเปิ้นฮ้องว่า บะแปบ หรือว่าถั่วแปบนะครับ เอาลงไปก่อน ลุงชัย กำไว้อยู่เฉยๆ เอาลงไปก่อน ถั่วแปบนะครับ ผักมีหลายชนิดนะครับ บะแขว้ง ใส่ลงไปครับ ถั่วฝักยาวกับผักขี้หูดนะครับ ใส่ลงไป ค่อนข้างจะพิถีพิถันหรือว่าละเอียดนะครับ สำหรับแกงเหนือบ้านเฮานะครับ อันนี้ก็คั่วแค คั่วแคหรือว่าแกงแค เอากำไว้รอ
ผักค่อนข้างจะนักนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างเนอะ ผักนะครับ ผักนักขนาด ผัดไปก่อน คั่วแคจิ้นควาย ดอกเงี้ยว อันนี้ฉีกแล้วนะครับ แช่น้ำไว้ แล้วก็ฉีกไปที่เรียบร้อยนะครับ สุกยากนะครับ ต้องเอาลงก่อนนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำลงไปเล็กน้อย โอเค ตามด้วยเห็ดครับ ตามด้วยเห็ดครับ หน้าตาออกมาแล้วเนอะ ตามด้วยหน่อไม้ครับ เครื่องนักขนาดครับ เหมาะแน่นอนครับผม เมนูนี้ รับประกันโดยเชฟเสม กระทะแหลว พริกนะครับ พริกขี้หนูสดนะครับ ลงไปเลย คุณชายผักมา มา มาอยู่เป๊ะ เอา ต่อไป ผักละนะครับ ผักละ ต่อไป ผักกาดไว้ โกนก่อน ผักละมาแล้วครับ กลิ่นมาแล้วนะครับ ตอนนี้กลิ่นมาแล้ว กลิ่นเริ่มจะมาแล้ว ต่อไป อันนี้จะเป็นผักเผ็ดนะครับ ผักเผ็ดบ้านหรือว่าผักเผ็ดเมือง ภาคกลางจะฮ้องอะหยังบ่ฮู้เด้อ ผักนี่นะ ผักเผ็ดครับ ตามด้วยดอกแค ต่อด้วยผักแคบ เนี่ยรวมผักแต๊ๆ ครับ อันนี้ยังบ่ใส่ นี่ใส่มันเลย เดี๋ยวมันก็จะยอบนะครับ ผัก หม้อแต๊หม้อว่า ดูครับ ดูครับ เดี๋ยวเฮาก็จะปิดฝาไว้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ปิดฝาไว้ประมาณ 2 คืน
2 คืนป้ออีหยัง ตั้งบ่ได้หากเลียดแล้ว
เนี่ย ตะกี้นักขนาดผักครับ บ่าเดี่ยวยอบละ ยอบลงละ ครับผม ต่อไปเฮาก็จะใส่น้ำเพิ่มนะครับ ใส่เพียงเล็กน้อย ผมอันนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะปรุงรสนะครับ ผมจะใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยนะครับ ใส่ลงไปเลย มาต่อไป ใส่มาเลย ชูรส
ชูรส
ใส่หมดเลย
ไปหมดนะห้าหยัง
ลำ
ขนมันก็โล่นหมดแล้วครับ
ไม่ได้ก็ว่าไอ้เหี้ย ชูรส ชูรสนะครับ ใส่เล็กน้อยมา รสดีมา ลุงชัยมา ฝามา ฝา ฝา เอารสดีมา เปิดเลย เปิดรสดีมา กำไว้ อันนี้มันชูรส
ก็เนี่ย รสดีอะ
ก็เอารสดีก่ะ
เออ
กำไว้
ฮะ มา มานี่ ควาย
อย่างไปว่าเอารสดี รสดี เอาชูรสมาหื้อติ๊กๆ ก็ต๋ายก่ะ
แค่ยิ่งอย่าง
เอาไว้
เนี่ยควาย
น้ำมันมาเลย น้ำมัน มาเร็วๆ ไอ้หยัง
เกลือ
ใส่หมดแม่งเลย
ใส่หมดนะฮะ ไอ้หยัง
ขนจะโล่นกะ
เออ ขนหัวนะ ขนหัวคิงไม่ใช่โล่น
เกลือใส่น้อยเดียวนะครับ มา โอเค ปอ คน โอ้ เหมาะขนาดนะครับ น่ากิ๋นขนาดครับ อันนี้ตบท้ายเลยนะครับ ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชีครับ ใส่ลงไปเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ตอนนี้นะครับ อื้อหือ ที่เรียบร้อยนะครับ มาครับ มากิ๋นด้วยกั๋นครับผม เมนูแกงแคครับ แกงแคจิ้นควายครับผม เหมาะขนาดครับ